ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ ท่านคณบดีกับท่านผู้บริหารก็คงเอาไว้ให้นักศึกษาทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ให้สมาคมนะฮะเมื่อกี้ท่าน offer
เรื่องของการทำเหรียญฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็ใครบริจาคก็จะได้เหรียญไปด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ศิษย์เก่าคณะวิศวะนะฮะได้ร่วมสร้างนะครับ ร่วมกับทางคณะนะครับ ก็เป็นหนึ่งแห่งความภูมิใจของบรรดาศิษย์เก่าและก็คณะ
ค่ะขอขอบพระคุณ พี่ปะนะคะ คุณสุกิจสิรินรกุลนะคะ ท่านประธานส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย
เราอยากจะได้อาคารใช้งาน เด็กก็อยากมีห้องทำงาน ห้องทำกิจกรรมนะครับ
คณะได้จัดทำโครงการ Innovation Complex เพื่อเฉลิมฉลองในวาระสำคัญนี้ โดยมีการระดมทุนเพื่อจัดหาผู้รับเหมาและออกแบบศูนย์อาคารอาหารแห่งใหม่
วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคาร Innovation Complex ในวันนี้นะครับ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์คณะ สี่ ปีภายใต้ยุทธศาสตร์ซอย สี่ นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าการสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ฉลาดเพื่อการพัฒนาคณะ
เลยค่ะ ค่ะ ก็ขอ แสดงความยินดีกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะ ที่มีอาคารที่โดดเด่นสวยงามทางเทคโนโลยีนะคะเป็นอาคาร